เอาละครับเมืองโซชินะครับทางตอนใต้ของรัสเซีย เมืองท่องเที่ยวสำคัญนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่เรียกว่า เป็นแรงดึงดูดอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้รัสเซียเนี่ยนะครับมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับนี่ก็เป็นวันที่อากาศดีมากๆนะครับมีแสงแดดสดใส แล้วก็ไม่ต้องใส่เสื้อหนาวกันมานะครับ ก็นี่คือ fan zone นะครับก็เป็น หนึ่งใน สิ่งที่หลายคนต้องมาในช่วง นะครับทัวร์สำคัญนะครับยูโรหรือบอลโลกเนี่ยครับ fan zone นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องมาเลยนะครับมีสาวๆแต่งตัวนะครับเซ็กซี่นะครับมีกิจกรรมที่ทำกันนะครับมีสินค้าที่ระลึกให้ซื้อ มีเครื่องดื่มแล้วก็แน่นอนว่ามีตัวทีวียักษ์นะครับให้มาเชียร์บอลกันเรียกว่าหลายหลายหมื่นคนก็สามารถมาเชียร์กันได้นะครับ นี่ครับก็คือ fan zone ของโซชินะครับ สังเกตได้ว่าแดดดีจริงๆนะครับเพราะว่ามันอากาศในเมืองโซชิซึ่งอยู่ทางตอนใต้รัสเซียเนี่ยก็ไม่ต่างจากเมืองไทยนะครับก็อยู่ในเขตเดียวกัน นี่ก็เป็นนะครับ information นะครับใครต้องการข้อมูลก็มาถามได้นะครับแผนที่ต่างๆการเดินทางนะครับ ก็ถือว่ารัสเซียนี่ก็คือเลือกเมืองแต่ละเมืองเป็นเจ้าภาพของบอลโลกเนี่ยถือว่าเลือกได้ดีนะครับโซชิก็เป็นเมืองทางตอนใต้มีติดทะเลดำแล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างหนึ่งด้วย รัสเซียเปิดสนามกับซาอุดิอาระเบียนะครับก็เป็นเกมที่ทุกคนรอคอยนะครับ นานทีถึงได้เป็นเจ้าภาพแล้วก็ การได้โอกาสเป็นเจ้าภาพนี่ก็มันก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับ ก็สังเกตว่าคนมาเยอะมากๆไม่ใช่เฉพาะคนรัสเซียครับแฟนบอลต่างชาติก็มากันนะครับ บางชาติที่เตะที่โซชินะครับก็ต้องมานอนค้างก่อนก็จะได้โอกาสเตรียมพร้อมตัวเอง นี่ก็เป็นนะครับ ซุ้มขายสินค้าที่ระลึกนะครับใส่อาหารก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ถ้ามาทางโซนแล้วคือต้องเจอครับนะครับมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็เป็นบรรยากาศสีสันอย่างหนึ่งของฟุตบอลโลกสุดท้ายแล้วนะครับรัสเซียก็ถล่มนะครับซาอุดิอาระเบียไปห้าต่อศูนย์นะครับก็เป็นเกมสนามที่สุดยอดมากครับสำหรับพวกเขานะครับ
Russian is I'm a happiness when I win in Russian countries. I love Russia, I love Russia, and I'm happy and very happiness from uh, today wins. Yeah.
นะครับพอจบเกมมาคุยกับพวกแฟนบอลรัสเซียก็ บอก happy นะครับก็คือทุกคนเห็นสกอร์มันห้าต่อศูนย์นะครับก็ต้องบอกว่ามีความสุข happy แล้วก็ มั่นใจในทีมตัวเองนะครับคือรัสเซียว่า สุดท้ายแล้วก็คือจะได้ดีครับ